สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daynisa Princess เออ ไม่ใช่ Daynisa Channel แล้วนะ เออ ก็ต้องเปลี่ยนบ้างไง มันไม่ใช่ว่าแบบ ชื่อเดิมตลอดไป มันก็ต้องเปลี่ยนบ้างให้มันดูสร้างสรรค์ แต่ว่าพิมพ์คำว่า Daynisa มันก็ยังจะค้นหาได้อยู่นะ ทุกคนก็คือเราตกหลายรอบมาเลยนะเนี่ย จนเวลามันแบบโอ้ยผ่านไปสิบปีละจ้า คือการบ้านมันเยอะมากเว้ย มันไม่ไหว เอ้าทำไมไม่กดกระโดดแล้ว ก็คือช่วงนี้จะพยายามไม่หัวร้อนนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะทำการบ้านไม่ได้นะคะ เออ ก็คือแบบว่าถามว่าทำไมยังเล่นเกม ก็ต้องเล่นอ่ะ เพราะว่าเราสร้าง YouTube ไว้แล้วอ่ะ เราจะทิ้งมันไปไม่ได้ ครั้งนี้จะต้องผ่านแล้วปะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โคตรหัวร้อนเลย อ่ะ มาจะตั้งใจแล้วนะ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะตก เข้าใจปะ เอ้ย ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ให้อภัยตัวเอง เข้าใจปะ แล้วเราก็จะแบบต้องมีสติ มีสติ อมเพียง อมเพียง นั่นไงว่าและ มันต้องมีสติ มันต้องห้ามพูด คือแบบ แต่ก่อนก็เล่นเก่งนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นในเกม Roblox เท่าไหร่เลย สำหรับข่าวลือที่เขาว่ากันว่า เอิ่ม Roblox จะมีคนเลิกเล่นกันใช่ไหม ก็คือแบบว่า ไม่รู้ว่าจะเลิกเล่นกันทำไมอะ เลิกจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขาเปิดเรียนหรือเปล่า เออ เออ ว้า เพราะว่าเขาเปิดเรียนหรือเปล่าอ่ะเธอ เขาก็เลยไม่ได้เล่น Roblox กัน ใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นก็ได้ เฮ้ย ทำไมปุ่มกระโดดมันกดบ่ได้ หรือว่าเมื่อกี้ไม่ได้กด เออ น่าจะไม่ได้กดนะ สาธุ ขอให้รอบนี้เป็นครั้งสุดท้ายเธอขอร้อง เวลามันจะหมดอยู่แล้วจ้าแม่เอ๋ย ก็คือส่วนใหญ่อะ คนไทยอะ ก็จะมีบางส่วนใช่ปะ ที่คนไทยอะ เขาก็จะเล่น Roblox กัน แล้วช่วงปิดเทอมอะ ใครมันจะเอาเวลาไหนไปเล่นคะ เอ้ย ไม่ใช่ ช่วงเปิดเทอมเนี่ย ใครมันจะเอาเวลาไหนไปเล่น มันก็ต้องมีการบ้านปะ เออ ทุกคนวันนี้ก็ อาจแค่สี่นาทีพอนะ อืม โอเค คลิปที่วันนี้อัดสี่นาทีก็เพราะว่า มันอะจะต้องเราจะต้องไปทำกันบ้านนะคะ เออ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้เพราะว่าตกบ่อยมาก คือแบบมัน skill มันตกอะ เออ มันเล่นไม่คล่องเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ก็คือมันมันจะไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ได้ไม่ไหวนะ ทุกคนก็คือไขข้อสงสัยได้ปะ ก็คือบางคนที่บอกว่า เอิ่ม พูดไม่ดีอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่า มันจะมีพวกประเภทหนึ่งนะที่ติดตามเราอยู่ แต่ว่าพิมพ์ชอบพิมพ์ ไม่ดี มันก็ไม่ได้ถือว่ามันไม่ดีหรอกทุกคน มันก็แค่แบบ มันก็แค่แบบว่า มันก็แค่ใช้คำว่า เออ ดี อ๋อ เออ เออ ดี อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า ใช้คำว่าดีอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า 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 แบบว่าอะไรนั่นน่ะ เออ ก็คือแบบว่า พูดไม่รู้เรื่องค่ะ ก็คือแบบว่าชอบใช้คำว่าดีกันอะแบบว่าเป็นอะไรกันก็ไม่รู้นะ แต่ก็คือแบบว่า เวลาพิมพ์อะ ใช้คำว่าครับค่ะหน่อยไหม พิมพ์ไม่เป็นหรอครับค่ะ เออ พิมพ์ได้แต่ดิเออ กับ เรื่องของมาหรอ เราไม่เข้าใจเลยอะ เราไม่เข้าใจคนดู คนดูทำไมทำอย่างนี้กับเรา คือส่วนใหญ่อะเขาไม่ทำกันหรอก มันก็จะมีแต่พวกประเภทนะ ประเภทอะประเภทแต่ละประเภทรู้จักปะ เฮ้ยมันสี่นาทีแล้วเว้ย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายไปทำการบ้านแป๊บ โอ้โหปวดหัว บ๊ายบายค่ะ